สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์ ชาญชัยครับ ไปหาเพิ่นว่าไปปรึกษาเพิ่นว่าเมื่อใดเพิ่นสิทำการวิเคราะห์หวยสำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ ตามแอดมาครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกช่องนะครับ ทุกช่องผม ก็ยินดีนะครับ ผมชาญชัยคทาเหมนะครับ จากช่อง อุดรธานีทีวีนะครับ ก็ยินดีที่ทาง PM Channel นะครับส พาโชค อาจารย์สามารถ Channel แล้วก็
เบิ่งแล้วรวยค่ะ
เบิ่งแล้วรวยนะครับ เบิ่งแล้วรวยนะครับ เป็นช่องที่ เข้ามาร่วมในรายการในวันนี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันหลังที่ มีการประกาศ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิก FC นะครับทั้ง 5 ช่องนะครับ ที่มีโชคมีชัยประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถูกรางวัลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ที่ 4 และ 5 แล้วก็ เลขหน้า 3 ตัวเลข ท้าย 3 ตัวแล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ก็ยินดีนะครับที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่โชคดีนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นในงวดต่อไปนะครับ ก็คืองวดวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เราก็ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจว่าเราจะช่วยกันให้ มีตัวเลขมงคลเพื่อจะได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 นะครับ ยังไงก็ฝาก FC ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผมครับครับ
ครับมื้อนี้ก็ มาแสดงความยินดีนะครับ กับอาจารย์ที่ ก็เพิ่งตามอาจารย์ก็ได้2งวดนะครับ เราเพิ่งตามอาจารย์ได้2งวดก็งวดที่1ก็เข้านะครับงวดที่นี้ก็เข้า
เอา ครับ
รู้สึกว่างวดนี้จะเข้าทีเด็ดด้วยคือ4004นี่คือมาเป็นคะแนนอันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับ
คือส่วนนี้นี่ คืองวดต่อไปเนี่ยเราจะมาถามอาจารย์ว่าถ้าสมมติว่างวดต่อไปเนี่ย เราจะแจ้งทาง FC เราทาง FC ที่กำลังติดตามช่องเรานี่นะครับ ได้สักประมาณวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ก็น่าจะสักอีกสัก2-3 วันเพราะ
อีกสัก 2-3 วัน
ผมก็จะต้องรวบรวมข้อมูลซะก่อนนะครับ รวบรวมข้อมูลแล้วก็ หาเวลาว่างๆนะครับว่างๆมา รวบรวมข้อมูลแล้วก็มา พิจารณาดูแล้วมาจัดลำดับนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับอย่างต่ำก็สัก2 วันเพราะว่า อันนี้ก็เพิ่งประกาศผลไปนะครับก็
ครับ
อยากให้พักผ่อนซะก่อนนะครับเพราะว่ายังมีเวลาเหลือเฟือเนาะอีกหลายวันอยู่
ครับผม หมายถึงใครพักผ่อนอาจารย์พักผ่อนหรือ FC พักผ่อนตอนนี้
ก็น่าจะทั้งสองฝ่ายเนาะ ผมก็ต้องพักผ่อนด้วยเพราะว่าผมก็ นอนดึก 5-6 ทุ่มทุกวันนะครับตั้งแต่ก่อนที่ วันที่1มานี่นะครับ5 ทุ่ม6 ทุ่มตลอดนะครับ
ครับผม
ครับก็เลยต้องว่าทั้ง FC ด้วยอาจจะติดตาม ในช่องต่างๆนะครับไปในเปิดดูใน YouTube ช่องต่างๆนะครับอาจจะนอนดึกด้วยก็อยากให้พักผ่อนนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันอยู่นะครับก็ให้เราเตรียม เรื่องเงินเตรียมเรื่องสุขภาพไว้ให้พร้อมซะก่อนครับแล้วพวกโชคพวกชัยนี่มันจะได้มาเองนะครับผมครับ
ครับผม แล้วเห็นบอกว่าทาง FC ที่ทาง FC ทางช่องไม่ใช่เฉพาะช่องอาจารย์นะหมายถึงว่าช่องทาง PM Channel ทางอาจารย์สามารถทางสพโชคอะไรเนี่ยทางแอดเองเนี่ยก็ ซึ่งแอดเองนี่ก็เพิ่งงวดนี้เพิ่งเข้ามา
ครับผม
นะครับยังไงก็ฝากถึง FC ทางช่องแอดด้วยว่ายังไงถ้าจะเข้ามาในช่องอาจารย์เนี่ยหมายถึงต้องเข้ามาทางไหนได้มั่งอะไรยังไงคือรบกวน ทางบอก FC ของ ทางแอดลูกอีสานช่องอะไรนะ
เบิ่งแล้วรวย59 ค่ะ
โอ้เบิ่งแล้วรวยนะครับเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับแอดเป็นเบิ่งแล้วรวยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แอด456789นะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ
เบิ่งแล้วรวยเนาะเป็นภาษาอีสานเราเนาะเป็นภาษาอีสานเป็นเข้ากับ
ค่ะ
ภาคอีสานเราครับเบิ่งแล้วรวยมีเลขตามด้วยไหม
59ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย59เนาะ
ค่ะอาจารย์
อ๋อยังมีเลขตามอยู่ใช่ไหมแอดอ๋อโอเคโอเค
เบิ่งแล้วรวย 59 เอา ก็คงจะฝากทุกช่องนั่นแหละครับเป็นแนวทางนะครับ พอ ผมรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะนัด แต่ละช่องนะครับมาทำ คล้ายๆว่ามาพูดคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเพื่อจะได้ไปถ่ายทอดในตามช่องต่างๆนะครับซึ่งเป็นช่องที่ มีผู้ติดตามมากนะครับอย่างพวก PM Channel อย่างนี้ส พาโชคนี้นะครับ ส่วนอุดรธานีทีวีนี่มันยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับคนก็ยังไม่มากนะครับเราก็ต้องอาศัย แชร์ออกไปเพื่อเป็น สะพานบุญเชื่อมกันไปนะครับเพราะว่าต้องได้พึ่งพาอาศัยกัน ก็ตัวเลขมงคลเหล่านี้ถ้าเขาได้ไปเขามีโชคเราก็ยินดีกันทุกช่องนั่นแหละครับเพราะว่าเราเป็นทำเป็นสะพานบุญอยู่แล้วนะครับครับผม
อยากให้อาจารย์ฝากถึง FC นะครับท่านที่มีโชคมีลาภกับทาง ช่องอุดรธานีทีวีนะครับ คือได้ข่าวว่าทาง FC ของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับท่านผอ.เนี่ย รู้สึกว่าจะฮือฮากัน พอสมควร
ครับใช่ครับฮือฮาเพราะว่ามีหลายท่านที่ส่ง คล้ายๆข้อความมาทางไลน์นะครับทักมาหาผมทั้งวันนะครับตั้งแต่ประกาศผลแล้วนะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็มีความโชคดีนะครับแล้วก็ โอนเงินมาสนับสนุนช่องก็มีครับทั้งโอนเงินมาสนับสนุนช่องนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็โอนเงินมาเพื่อบูชาเหรียญหลวงปู่พิบูลซึ่งช่องผมก็ทำเหมือนกัน ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็ไปทำสร้างศาลาที่ดอนปู่ตาด้วยนะครับจะเป็นสองส่วน ส่วนที่ บูชาเหรียญหลวงปู่พิบูลกับส่วนที่สองคือสนับสนุนช่องนะครับอันนี้ก็ขอบพระคุณทั้งสองส่วนนะครับเราก็ดีใจกับท่านนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้โอนเงินมาให้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ดีใจเหมือนเดิมครับ
ครับผม
นะครับจะโอนมาหรือไม่โอนมาก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราเป็นสะพานบุญให้แล้วนะครับส่วนท่านจะร่วมทำบุญกับเรา
ครับ
ก็ดีใจเมื่อกี้ผมก็ ประชาสัมพันธ์ไปเพื่อทอดกฐินตรงวัดภูนิมิตรที่สุมเส้าเนี่ยนะครับ ก็ได้เงินไป 20,000 กว่าบาทไปทอดกฐินนะครับก็ได้ผ้า
อ๋อครับ
ขาวหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็บาทหนึ่งใบไปร่วมกฐินเมื่อกี้นะครับก็ขอบพระคุณ
ครับผม
FC แล้วก็คนที่ได้ยินข่าวว่าผมก็ไม่ได้ประกาศมากนะครับก็ได้เงินพอสมควรอยู่ได้
ครับผมครับ
20,000 กว่านะครับอันนี้ก็แจ
อ๋อ้
งประชาสัมพันธ์ให้ทางช่องต่างๆที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับได้รับทราบครับผมครับ
ครับผม ครับผม แล้วมีช่องไหนมีอะไรจะถามอาจารย์อีกไหมครับ มีช่องไหนไหมแอดมีอะไรถามไหมแอด คืออยากให้อาจารย์บอกวันที่แน่นอนนะครับบอกวันที่แน่นอนในส่วนนี้อยากให้อาจารย์
ให้อาจารย์สะดวกนะครับ
เน้นย้ำนะครับ วันไหนที่อาจารย์จะสะดวก บอกนะครับบอกFC เราทางทุกช่องทุกช่องเราเนี่ย ว่าวันไหนเป็นวันที่แน่นอนที่จะ มาวิเคราะห์หวยให้เป็นแนวทาง นะครับเราเรียกวิเคราะห์หรือเรียกอะไรดี
วิเคราะห์แหละ
เรียกวิเคราะห์เนาะ
วิเคราะห์ถูกต้องแล้ว
เป็นวิเคราะห์นะครับเป็นวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับเรียกเป็นวิเคราะห์นะ
ครับ
เพื่อเป็นได้เลขมงคลไปหาซื้อนะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
วิเคราะห์แนวทางนี่แหละ
นะครับ ครับ
ครับผม
เราเน้นในเรื่องของการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ เราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่ามันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของกองสลากเนี่ยจะนำมาพัฒนาประเทศนะครับมาทำถนนหนทางมาทำ พัฒนาโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนหรือว่าสถานที่ราชการต่างๆนะครับท่านก็มีส่วนหนึ่งที่ได้พัฒนานะครับที่เราไป
ครับผม
อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับตอนนี้กลับมาวันนะครับ ผมเอาวัน วันศุกร์ได้ไหมวันศุกร์ เพราะว่าช่วง วันศุกร์จะ ว่างสักหน่อย
อ๋อวันศุกร์นะครับ
นานไปไหม
ไม่นานครับไม่นานครับ
ก็ไม่นานครับอาจารย์เอาแล้วแต่อาจารย์สะดวกแล้วกัน นะแล้วแต่ท่านผอสะดวกเพราะว่าคือตรงนี้เราจะไม่เร่งรัดกันเนาะแต่ขอให้รู้ว่าวันไหนที่เราจะได้
ครับ
ข้อมูลไปฝาก FC
ครับ ครับ
เป็นที่แน่ชัดอะไรประมาณนี้นะครับ
มันเป็นวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
วันศุกร์ที่6
วันศุกร์ที่6 ครับ
ศุกร์ที่ 6วันนี้วันที่2ก็ประมาณ4วัน
ครับผม
แล้วผมจะได้ไปลองพิจารณาดูข้อมูลเพราะว่า ต้องใช้เวลาอยู่รวบรวมข้อมูลแล้วก็มาคล้ายๆว่าวิเคราะห์
ครับผม
เสร็จแล้วก็มาจัดลำดับ
ครับ
แล้วก็ยังมาดูอีกว่า เลขที่เราได้มานี่ประมาณ20ตัวนี่เราจะดึงตัวไหนขึ้นมานะครับว่ามันแนวโน้มมันจะ ตัวไหนมันมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่ว่าน่าจะออกในงวดวันที่16นะครับเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์นะครับงวดต่อไปจะออกวันจันทร์เราก็ต้องมาจับเลขว่าวันจันทร์เป็นเลขเด่นอะไรอันนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลพอสมควรนะครับ
อืม อ๋อ
เพื่อให้มันมีความมั่นใจนะครับมั่นใจว่า มันจะเป็นตัวเลขมงคลจริงๆสามารถไปซื้อสลากกินแบ่งแล้วมันจะได้ โชคได้ชัยนะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับถ้าเราทำรีบเร่ง เกินไปก็ไม่ดีนะครับ
ครับ
ได้ตัวเลขมาอยู่แต่มันตัวเลขนั้นอาจจะไม่เป็นมงคลนะครับ
ครับผม
ครับก็เรียน ชี้แจงให้ทาง ทั้ง5ช่องเราเนี่ยครับน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็พอดีวันศุกร์ก็ วันเสาร์เราก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งพอดีครับเสาร์อาทิตย์ก็พอ้ดีมีเวลาซื้อ2วัน
โอ
ที่เพราะว่า ส่วนมากไอ้สลากกินแบ่งนี่เขาจะเริ่มไปซื้อที่วังสะพุงทางเขตเราก็ประมาณวันที่4 4 5 6ที่เขาไปหาซื้อกันมา ก็มีส่วนหนึ่งจะเริ่มวางนิดหน่อยแต่หลังวันที่6ไปแล้วนี่สลากกินแบ่งจะเริ่มมาแล้ว
อืม
จะเริ่มวางตามแผงต่างที่ไปซื้อมานะครับผม
ก็แสดงว่าตอนนี้ มันก็ดีสำหรับ FC ด้วยนะครับจะได้รับความสะดวกแล้วก็อาจารย์ ก็สะดวกก็รวมกันแล้วก็น่าจะดี สำหรับวันที่6
ก็ หาเอาเวลาที่มันสะดวกทั้งสองฝ่ายเนาะ
ครับ
ครับ อาจารย์ก็จะได้เก็บข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งถ้าข้อมูลเนี่ยถ้ารีบเร่งนักมันก็จะไม่เป็นผลดีเนาะ
ครับมันจะ
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยช้าๆใจเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะมันโอกาสมันจะมีมากขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่เราต้องใจเย็นๆมันรีบร้อนไม่ได้เพราะมันมีเวลาอยู่
ครับผม ครับผม
วันที่16นะครับถึงจะเป็นวันที่ประกาศผล
ครับ
จากนี้ไปแล้วก็ หาทาง รักษาสุขภาพนะครับรวบรวมเงินทองที่พอจะมาลงทุนตามกำลังกระเป๋าเรานะครับ พอได้ปั๊บเราก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้ตามกำลังเรา คนละใบ2ใบ3ใบ5ใบแล้วแต่เงินเรานะครับซื้อตามกำลัง นะครับผมอันนี้ก็เรียน ฝากไปทาง FC ทั้ง5ช่องนะครับผมครับ
ครับผม รบกวนอาจารย์เน้นย้ำวันที่แน่นอนอีกทีนึงครับ
ก็จะให้แนวทางนะครับในวันที่ วันศุกร์ที่ 6 นะครับวันศุกร์ที่ 6 เดือนพฤศจิกายนนะครับ FC ที่ติดตามทางPM Channel สพาโชค อาจารย์สามารถ Channel นะครับแล้วก็ อะไรนะที่
เบิ่งแล้วรวย 59 ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย 59นะครับเบิ่งแล้วรวย559แล้วก็อุดรธานีทีวีนะครับ ได้ติดตามนะครับในวันศุกร์ที่ 6 นะครับศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเป็นข้อมูลที่ FC ทั้ง 5 ช่องนี้จะได้นำไปเป็น แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ครับผมก็แจ้งให้ FC รับทราบนะครับวันศุกร์ที่ 6 นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเพราะว่า เป็นตัวเลขมงคลที่สำคัญซึ่งเราจะนำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งได้และมีโอกาสที่จะถูกในรางวัลต่างๆนะครับรางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 หรือเป็นถึงเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ในช่องของผมในงวดที่ผ่านมานี่ก็ อยากแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่ามีบางคนเกือบถูกรางวัลที่ 1 นะครับเพราะว่าเขาไปซื้อ ไปซื้อแล้วมันได้เลข 404 นะครับเพียงแต่ผิดเลขข้างหน้า 3 ตัวแล้วก็มีบางคนผิดเลขหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับผิด 2 ตัวนะครับครับก็มีคนเกือบถูกรางวัลที่
อืม
1 นะครับ
อืมเกือบเป็นเศรษฐีแล้ว
ครับ เกือบเป็นเศรษฐีพอติดตามช่อง YouTube นะครับอุดรธานีทีวีนะครับแล้วก็ PM Channel สพโชคอาจารย์สามารถ Channel แล้วก็เบิ่งแล้วรวย59เนาะครับนี่ก็แจ้งให้รับทราบเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในงวดที่ผ่านมาจะได้มีกำลังใจว่างวดวันที่16นี่ได้ตัวเลขในวันศุกร์ที่6นี่ เรานำไป พิจารณาดูแล้วว่าตัวไหนเราชอบแล้วก็ไปลงทุนครับก็จะเป็นโอกาสที่จะสร้างความร่ำรวยในทางหนึ่งครับผมก็แจ้งให้รับทราบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ
ครับผมครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ คือจะรบกวนอาจารย์แค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาอาจารย์จะทำงานแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก FC นะครับ ทางช่องทุกช่องที่ เข้ามาติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามต่อไปนะครับ ว่าช่วงต่อไปจะเป็นยังไงหมายถึงว่า วันที่อาจารย์เนี่ยจะมาวิเคราะห์จริงๆเนี่ยจะได้ตัวไหนนะครับ ตามลุ้นไปพร้อมๆกันกับทางช่อง PM Channel แล้วก็สพาโชคแล้วก็
ตามแล้วรวย
ตามแล้วรวยนะครับ
เบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวย
โอ้เบิ่งแล้วรวย
59 โอ้เบิ้งแล้วรวย59ครับ
59
<laughs> ครับ
โอ้ยเนาะ
อืม
ช่องเก่าแล้วครับแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะเพื่อสร้างสีสันครับสร้างสีสันให้คนจดจำได้ง่ายเนาะเบิ่งแล้วรวย59
ครับ ครับ
ขอแจ้งนะครับ แจ้ง เป็นเบิ่งแล้วรวยแล้วนะครับ เบิ่งแล้วรวยนะครับ จากแอดลูกอีสาน56789นะครับ มาเป็นเบิ่งแล้วรวยเนาะแอดเนาะ
เบิ่งแล้วรวย59
เบิ่งแล้วรวย 59
เบิ่งแล้วรวย 59นะครับจังไดกะ อย่าไปคลิกผ่านเด้อเพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องแล้วอย่าไปคลิกผ่านเด้อจังไดก็ฝากทางช่องนะครับอุดรธานีทีวีด้วยนะครับนี่คือเป็นตัวหลักของทางช่องนะครับ คือ จะเป็นแนวทางหลักของทางช่องเราเลยนะครับช่วงนี้ก็จะ ยังไงล่ะอาจารย์เพราะว่าหวยมาจากหลายสำนักไม่เข้าเลย
ครับ
มีเลขอาจารย์นี่เข้า
ครับ
นะครับคือ ทางเราก็จะขออนุญาตเอาทางช่องอาจารย์เป็นทางช่องหลักแล้วกันเนาะ
ครับครับก็ขอบคุณครับขอบคุณยินดีครับยินดีที่จะแลกเปลี่ยนกันครับผมครับเป็นข้อมูลให้กันนะครับขอบคุณมากนะครับ
จะ ครับจะนำเสนอของ ครับผม
ครับผมครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับครับสวัสดีนะครับครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับครับ
ครับ